สวัสดีค่ะ พ้อกับฟาร์มหมูป่าตายายคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ออกอีกแล้วจ้า หมูป่าเลือดสูง 8 ตัวจ้า ธรรมดาเพิ่นก็สิออก 4 ตัว 5 ตัวแล้วค่ะ ลูกแรก อันนี้เพิ่น 10 เดือนเพิ่นจั่งค่อยผสมแหมค่ะ เพิ่นอายุแก่เพิ่นจั่งผสม หมู่เพิ่นผสมจนออกลูกจนขายลูกไปแล้ว รุ่นเดียวกันกับเพิ่นนี่เพิ่นบ่ทับง่าย เพิ่นก็เลยออกลูกได้ 8 ตัว แข็งแรงเบิดซุตัวค่ะ คือสิแม่นออกหว่างตี 5 ล่ะค่ะ เพราะว่าตะเว็นยายก็สิลงมาเบิ่งเรื่อย ยายสิมาจอบเบิ่งหมู ยายสิกลับไปนอนเทื่อละ 4 ทุ่ม แต่ว่าออกสะดือเพิ่นยังลากไปลากมาอยู่ค่ะ สะดือเพิ่นบ่หลุดนั่น หูเพิ่นก็ยังติดอันนี้ขาวๆอยู่ แสดงว่าเพิ่นออกบ่ทันโดนนั่น เยื่อห่อเพิ่นยังมีติดหัวติดหูเพิ่นแซวซะอยู่ ยายก็เอากรรไกรมาหนีบเพิ่น ยายเอาแนวตักมาตักหนีบสะดือเพิ่นมันยาวโพดลากดิน ล้มคุดล้มคานเหยียบกัน ยายก็เลยเอามาหนีบออก สะดือเพิ่นหยาบว่าตัวนี้ ซุโตนี่เหยียบสะดือหลุดขาดเด้ อันนี้สะดือลากดินอยู่แทบทุกโต ได้หนีบแทบทุกโตเลย แต่แม่เพิ่นบ่ฮ้าย แม่เพิ่นใจดีจ้ะนี่ หมูป่าตัวนี้แม่เพิ่นใจดีแฮง เฮาตักลูกออกเพิ่นก็นอนเซย เฮาบอกให้ทิกนมให้ลูกเพิ่นก็ทิก ลูกเพิ่น 8 โต ก็ลูกก็ได้กินนมครบโต แต่นมเพิ่นน้อยๆ เองเด้ค่ะนี่ นมเพิ่น 10 นม ออกลูก 8 โต หมูป่าเพิ่นบ่หลายนมค่ะ ถ้าหมูป่าเลือดสูงเพิ่นสิบ่หลายนม ถ้าผสมเหมยซานเพิ่นก็สิ 14 นม 14 นมของยายออก 11 12 โต ก็เหลือ 9 โต มันโตใหญ่มันทับลูกตายไหมค่ะ แต่หมูหมู่นี้มันสิบ่ค่อยทับลูก เพราะว่าลูกมันน้อยโตแล้วก็แม่มันก็แข็งแรงแน่ น้ำหนักมันบ่หลายคือหมูพันธุ์ผสม ถ้าหมูพันธุ์ผสมเพิ่นสิน้ำหนักหลาย ตัวนั้นน้ำหนักเป็น 100 โล ออกลูก 11 12 ตัวก็ยัง 9 ตัว 10 ตัว ยังบ่ครบค่ะ ทับลูก ลูกบ่ทัน ให้ตาเรากำลังสิขยายคอก ขยายบ่อนให้หมูน้อยแล่นเล่น ให้เพิ่นลงไปกิน นี่เองว่าสิปลูกหญ้าก็บ่ได้ปลูก ยากโพด โอ้ย สองเฒ่าเฮ็ดหลายอย่างหลายแนว หว่านข้าวแล้วก็ไปลกหญ้าข้าว ตาเรากำลังสิขยายคอกค่ะนี่ โอ้นกำลังก้นหลักกำลัง ฝังหลัก ขยายคอก ให้หมูน้อยออกมาแล่นเล่นค่ะ นี่ ผักโป่งเพิ่นสิให้มันออกมาหากินผักโป่งเองเพิ่น แต่เบิ่งมันสิเป็นจั่งใด หมูน้อยมันสิออกมา กินผักโป่งเองได้บ่ถ้าเบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็สิล้อมออกมา ฝั่งพูนกับหมูน้อยซุ่มสีดำซุ่มใหญ่ ฝั่งพี่กับหมูน้อยซุ่มลาย เพิ่นบ่ทันออกมาปิดไว้บ่ให้เพิ่นออกแต่ว่าล้อมแล้วจั่งสิปล่อย นี่ค่ะฮื้อหัวออกใส่หม้องใหม่ ฮื้อหัวขยายไปให้มันหลายกว่าเก่า ขยับออกไปอีกขยับออกอ้อมไปพุ่นอ้อมสระค่ะ รื้อออกแล้วนี่กำลังสิรื้อ เติมลวดอีกลวดหมู่เลือดแรงตึงเหลือสิเอา ไปใส่แต่เบิ่งมันสิพอบ่ ฮื้อออกแล้วนี่ ตากำลังสิฮื้อสิอ้อมไปพูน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  เฮ็ดหลักใส่ลายไปพูน หมูน้อยก็ออกอีก8ตัวก็เพิ่มอีก สองแม่กำลังสิเก็บท้องอีกแล้ว เตรียมขุดหลุมขุดบ่ออยู่เตรียมเฮ็ดห้าง เฮ็ดหัวก็บ่ทันแล้วดอกค่ะ หมูน้อยแล้วอยากออกมาแห้งแอวเลยปล่อยออกมาเลย พุ่นนำก้นตาไปแล้ว แล้วก็พากันกินหยังน้อแซ่บแห้ง ค่ะหมูน้อยมันก็หลายมันคับแคบตาก็เลยขยายพุ่นไปแล้ว ขยายอ้อมสระเลยบาดนี้ สิได้กิน ผักโป่งเองแล้วบาดนี้หมูน้อย ติ๊ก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  สำบายม่วนคักพูดน้ำก้นตาไปก็มี ทั้งเบิดมี60ตัวพอดีค่ะหมู52กับออกไม่8เมื่อคืนนี่ออก8เป็น60พอดีจ้า ผู้ใดอยากได้ก็มาเด้อค่ะยังบ่ทันคลอดอีก10 11แม่ มีแต่ท้องใหญ่ๆเป่งๆเลยค่ะ กะว่าคันออกเบิดสุโตนว้าย100กว่าแม่100กว่า100กว่าโตหมูหน่อย เฮ็ดจั่งใดสิเลี้ยงไหวล่ะพี่น้อง พี่แล้วอาศัยพี่แล้ว ตัวช่วย ผักโป่งพี่แล้ว เขากินแซ่บกินนัว ผักโป่งเพิ่นบ่ทันกล้าลงค่ะ มื้อแรก เปิดมื้อแรก เพิ่นก็เลยได้เอาตาหิ้วขึ้นมาไว้เพิ่นกินทั้งเทิง ให้มื้อหลังก่อนบัดนี้ โอ้ย เบิ่งเพิ่นสิแล่นอ้อมหลังคองเปียง เคยปล่อยแล้วค่ะเทื่อหนึ่ง รุ่นหนึ่ง มันสิมีอยู่หกโตหนึ่ง โอ้ย แล่นอ้อมสระ พอปานเก่งว่ะค่ะ เฮ็ดสั้นๆ แน่ แล่นแจ๊ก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  เก่งขนาด เฮ้ย หมูป่านี่มันเก่งตัว ลอยน้ำก็ได้แหมค่ะ รุ่นนั้นเคยปล่อยแล้วหกโต หมูมันน้อย ขายแล้วเหลือหกโตก็เลยปล่อยแล่น ไปมาก็ขายเบิดนั่นละ แต่สมัยเลี้ยงสี่โตพุ้น เลี้ยงสี่แม่ ขายลูกน้อย มันขายไปขายมาเหลือหกโต ก็เลยล้อมบริเวณนี่ล่ะ ล้อมหม่องเก่านี่ล่ะ นี่แบบนี้ล่ะนี่ บัดนี้เลยรื้อออก เพราะว่าบ่ได้ลวดแรงตึง ล้อมแต่ตาข่ายไก่ซื่อ ล้อมตาข่ายพลาสติก โดนมันก็เลยผุ ก็เลยรื้อแหมค่ะ บัดนี้รอบนี้ลวดแรงตึงมาใส่ ลวดแรงตึงก็ 50 เมตร ฮู้แล้ว 50 เมตร ทั้งเฮ็ดคอกหมู ทั้งล้อมรั้วนี่ บ่สุดค่ะ นั่นเด้ ได้เฮ็ดสังกะสีต่อนั่น ได้ใส่สังกะสีหกแผ่น ต่อสังกะสีหกแผ่นค่ะ มันบ่พอ แต่ว่าถ้าแม่นนั่นบ่ตัดกะติดกะต้อนกะสิเหลือราวๆ ห้าแผ่นนี่ล่ะ เพิ่นก็ตัดไปเฮ็ดประตูเฮ็ดหยังแหน่ มันก็เลยขาดคอลอแคแล เพิ่นเลยบ่เอามาต่อ เพิ่นก็เลยว่า เอาสังกะสีเฮ็ดเอาเลยค่ะ แอ้มสังกะสีเพิ่นก็บ่ออกดอกค่ะ นั่น แอ้มสังกะสีก็เอาตาข่ายใส่ทางในคือเก่า ดีโพดบาดนี้ บ่ว่าตลาดสิปิดหรือสิเปิด ฟาร์มเฮาก็สิขยายไปเรื่อยๆ คันได้ตั้งใจว่าสิเลี้ยงก็เลี้ยงเลยค่ะ เจ้าสิเปิดสิปิด เจ้าสิลงราคา ข้อยก็บ่เกี่ยวนำเจ้า สิลงราคาจักบาท ขึ้นจักบาท ก็ขายคือเก่าค่ะ พ่อค้ามาซื้อก็ขาย พ่อค้าบ่ซื้อก็บ่ขาย ขายให้ไทบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ บ่เป็นหยังดอก คืออันซุมหมู่เพิ่นบอกนั่นล่ะว่ามันบ่บูดดอก เลี้ยงไปโลด เดี๋ยวยามมันขึ้นก็เป็นที่ของเฮาบ้าง เขาว่า เลี้ยงไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า เฮ็ดอิหยังก็ต้องมีอุปสรรคเบิดล่ะค่ะ เฮาก็ต้องต่อสู้อุปสรรค คนเฮาเกิดมาบ่ได้เพื่อหยังดอก บ่ได้เพื่อร่ำเพื่อรวยดอก เกิดมาเพื่อตายเบิดซุคนล่ะ แต่ว่าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป ตายแล้วก็บ่ได้เฮ็ด อยากกินหยังก็กิน ตายแล้วก็บ่ได้กิน เพิ่นว่า เฮาอยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ด เฮ็ดให้มันสุดๆ ไปเลย มันสิทุกข์มันสิมีก็เฮ็ดส่ำเฮ็ดได้ เฮ็ดแล้วก็สบายใจเฒ่าปานนี้แล้วคิดอยากเลี้ยงหมูอยากได้จัก100แม่ก็สิพยายามเฮ็ดให้มันได้ฮอด100แม่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ได้แค่15แม่ ได้20แม่แล้วผู้นั้นญาติผู้นี้ญาติก็เหลือ15แม่ค่ะ เหลือ15แม่ก็พอดีกับแฮงอยู่ดอก แต่ปานนี้ก็ได้ขยายออกอีกแล้ว ต่อไปวันข้างหน้าคันแม่นอายุมั่นขวัญยืนก็ว่าสิล้อมเบิดนานี่ล่ะค่ะบ่เฮ็ดฮอดนาพุ่นล่ะ สิเลี้ยงแบบไล่ทงในทงนาเจ้าของนี่สิล้อมไปเรื่อยๆก็สิ ลงทุนเฮ็ดรั้วอย่างดีก็สิ20,000พันตัวอ้อมนานี่ ปล่อยหมูเลยค่ะเลี้ยงหมู สองตายายบ่เฮ็ดนาว่าสิเลี้ยงหมู ก็ยามมื้อแลงก็สิเฮ็ดบ้านไว้ให้เขาไปนอนอยู่ใต้ล่างยามมื้อแลงสิให้เขากลับมานอนบ่แม่นว่าปล่อยเบิดคืน ปล่อยแต่ยามกลางเว็นค่ะยามมื้อแลงก็สิไล่เขามานอน ในคอกสิเฮ็ดบ้านในกลางไว้ โอ้โครงการดีอยู่ตาเราโครงการไว้ดีอยู่ พุ่นไปหาตาแล้วพุ่น ไปหาตาแล้ว ลางตัวลอยเข้าไป ไปหาหมูน้อยแล้วลอยเข้าไปหาซุ่มเขาบ่ทันยานม หมูบ่ทันยานมบ่ออกมา14ตัวค่ะเขาบ่ออกมา เขาย้านหมูกัด มาลูกมา ค่ะสำหรับคลิปนี้ ยายก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ